บทที่หกสิบสองต้องตอบโต้เท่านั้นฉิบหายเหล่าชายชุดดำที่เพิ่งออกมาสมทบจากยานแม่สีหน้าเปลี่ยน เมื่อเห็นหวังเป่าเล่อกระโจนออกจากเรือบินอยากไม่ลังเลสายเกินไปเสียแล้วที่จะหยุดเขา หวังเป่าเล่อตัดสินใจอย่างไร้ซึ่งความลังเลตั้งแต่ตอนควักโทโข่งออกมาไปจนถึงตอนพุ่งออกจากดาดฟ้า นี่ทำให้เหล่าโจรสลัดตัวแข็งทื่อด้วยความทึ่งเมื่อพุ่งไปยังจุดที่หวังเป่าเล่อเคยอยู่พวกเขาก็เห็นเพียงร่างของหวังเป่าเล่อที่พุ่งดิ่งลงไปยังพื้นดินเบื้องล่างพร้อมเสียงร้องเท่านั้น ร่างนั้นค่อยๆเล็กลงแต่ก็ยังพอเห็นสีหน้าเย็นเยียบของหวังเป่าเล่อเมื่อชายหนุ่มผงกหัวขึ้นมา สายตาพิฆาตนี้ทำให้เหล่าชายฉกรรจ์ตัวสั่นอย่างอธิบายไม่ได้ เหยื่อของพวกเขามุทะลุเหนือความคาดหมายไปมาก ถึงอย่างไรหวังเป่าเล่อก็ยังเป็นเพียงเด็กวัยรุ่นเท่า นั้นแต่กลับทำให้พวกเขาอึ้งตะลึงงันถึงสองครั้งสองครา เหล่าโจรสลัดชุดดำประเมินหวังเป่าเล่อต่ำไปสีหน้าหวาดกลัวของเขาทำให้ กลุ่มแรกที่ก้าวขึ้นยานมาประมาทย่ามใจในชัยชนะแต่พวกเขาก็ต้องตกใจเมื่อชายหนุ่มควักเอาวัตถุเวท ออกมาสู้ระเบิดคลื่นเสียงนั้นทำให้พวกคนหนึ่งของเขาบาดเจ็บและทำให้ที่เหลือถอยร่น นี่เปิดช่องให้เจ้าตัวหนีรอดไปได้วิธีการแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เด็กวัยรุ่นทั่วไปทำได้เพราะต้องใช้การตัดสินใจที่ เยือกเย็นและจังหวะอันพอเหมาะสมพอดีทันทีที่เหล่าโจรชุดที่สองเหยียบยานโดยสาร สิ่งที่ทำให้น่าตกใจที่สุดก็คือหวังเป่าเล่อตัดสินใจทิ้งดิ่งลงไปยังพื้นพสุธา แน่นอนว่าคงไม่มีใครในหมู่พวกเขาใจเด็ดพอที่จะกระโดดลงไปแต่หวังเป่าเล่อทำได้ เนื่องจากยานอยู่สูงจากพื้นหลายกิโลเมตรหากเป็นคนอื่นคงมีท่าทีลังเลก่อนทิ้งตัวลงไปแบบนั้น จากความสูงระดับนี้คงมีแต่ผู้ฝึกตนระดับลมหายใจเที่ยงแท้เท่านั้นที่รอดชีวิตไปได้ ผู้ที่อยู่ในระดับการฝึกตนโบราณถึงอย่างไรก็คงสิ้นชีพแน่นอนหากไม่เตรียมทางหนีทีไล่ให้ดีเสียก่อน แต่หวังเป่าเล่อไม่แม้แต่จะหยุดคิดเท่านี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าหวังเป่าเล่อนั้นโหดเหี้ยมเพียงใดแม้กระทั่งกับตนเอง สิ่งที่เขาทำเป็นหนทางเดียวที่จะหนีออกจากสถานการณ์นี้ได้ ร้ายกาจยิ่งนักเจ้าเด็กนั่นยังไม่ยี่สิบเลยด้วยซ้ำ หากปล่อยให้มันเติบใหญ่กว่านี้ มันต้องกลายเป็นนักฆ่าเลือดเย็นเป็นแน่ก่อนหน้านี้ข้าก็สงสัยว่าเหตุใดจึงมีหมายออกมาให้ฆ่าเด็กวัยรุ่น ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าเด็กนี่โหดเหี้ยมแม้แต่กับตัวเอง แล้วกับศัตรูเล่าจะขนาดไหน เหล่าชายฉกรรจ์ในชุดดำเกือบสามสิบคนจากทั้งสองระลอกต่างรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง หลังจากมองหน้ากันไปมาสักครู่พวกเขาก็หันไปหาท่านท่านผู้เฒ่าที่มาถึงพร้อมกับกลุ่มที่สอง ชายผู้นี้แต่งกายเฉกเช่นเดียวกับคนอื่นแตกต่างก็เพียงถุงมือสีดำที่มือขวาเท่านั้น ถุงมือนี้เหมือนทำมาจากโลหะและดูยากหาสิ่งใดเหมือนแววตาของชายชราเย็นเหยียบ บรรยากาศที่เขาปล่อยออกมาอันแน่นไปด้วยความรู้สึกคุกคาม เขาคือผู้นำของเหล่าชายชุดดำ เจ้าหวังเป่าเล่นนี่ ปล่อยให้มันรอดไปไม่ได้ ไม่ว่าอย่างไรวันนี้เราก็ต้องล่าหัวมันไปให้ได้ ล่ามัน ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงเย็นบรรดาลูกน้องชุดดำก็ส่งเสียงรับพร้อมกันเป็นหนึ่งเดียว เหล่าโจรสลัดถอยกลับไปที่ยานของตนเพื่อตามล่าหวังเป่าเล่อ โดยไม่สนใจผู้เคราะห์ร้ายคนอื่นในยาน ขณะเดียวกันนั้นหวังเป่าเล่อก็ลอยเท้งเต้งอยู่กลางอากาศและกำลังพุ่งหัวลงสู่พื้น เขาไม่มี เวลามาหาเหตุผลว่าเหตุใดชายชุดดำเหล่านั้นจึงต้องการปลิดชีวิตเขา ในหัวของชายหนุ่มกำลังคิดคำนวณอย่างบ้าคลั่งเพื่อหาความเร็วในการลดระดับของตน และระยะทางก่อนที่ร่างจะกระทบพื้น การคำนวณและการปรับท่วงท่าอย่างต่อเนื่องเพื่อเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศนั้น เป็นผลโดยตรงจากการฝึกแก้โจทย์อักขราจารึกที่ทำให้เขาชำนาญด้านการคิดคำนวณเป็นพิเศษ เพิ่มแรงต้านข้าต้องหาทางเพิ่มแรงต้านอย่างน้อยเก้ารอบ แรงอัดของความเร็วจากการดิ่งพสุธาทำให้หวังเป่าเล่อหายใจลำบาก ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนร่างของเขากำลังถูกบีบให้แหลกวิสัยทัศน์ก็เริ่มมืดมิดแต่หวังเป่าเล่อก็ กัดฟันอย่างแน่วแน่เพื่อให้จิตใจปลอดโปร่งในไม่กี่ลมหายใจเขาสะบัดมือขวาออกอย่างดุดัน ตราผนึกก็พลันปรากฏขึ้นตราผนึกนี้เป็นหนึ่งในวัตถุเวทที่เขาหลอมด้วยตนเอง หวังเป่าเล่อไม่รีรอที่จะส่งพลังปราณทั้งหมดที่มีไปที่วัตถุเสียงดังหวีดหวิว เขารีบจารึกตัวอักขระลงบนตราผนึกเพื่อหลอมแก่นวิญญาณยับยั้งพลังงานทั้งหมดไม่ให้ไหลออกมาจากตรานั้น บีบอัดจนนำไปสู่การระเบิดในท้ายที่สุดหากเป็นผู้อื่นคงไม่สามารถทำการนี้ได้โดยง่ายแต่หวังเป่าเล่อเป็นคนหลอมวัตถุเวท ชิ้นนี้ขึ้นมาเองชายหนุ่มเป็นคนจารึกอักขระลงไปเองทุกตัวเขาจึงรู้โครงสร้างของตราผนึกเป็นอย่างดี ไม่กี่อึดใจตราผนึกในมือเขาก็เปล่งแสงวาบออกมาหวังเป่าเล่อปามันลงเบื้องล่าง ระเบิดก็พลันปะทุขึ้นพร้อมเสียงกึกก้องร่างของหวังเป่าเล่อปะทะเข้ากับแรงระเบิดอย่างจังเลือดไหลออกมาจากมุมปากของชายหนุ่มแต่ขณะเดียวกัน ความเร็วในการทิ้งดิ่งของเขาก็ลดลงไปด้วย รู้ดังนั้นสายตาของหวังเป่าเล่อพลันเหี้ยมขึ้นเขาหยิบวัตถุเวท ออกมาแล้วทำให้มันระเบิดออกซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยเหตุนี้ร่างของเขาจึงเริ่มลดความเร็วลงจนทำให้เขา สามารถเปลี่ยนจุดที่ตนเองจะลงถึงพื้นได้ชายหนุ่มไม่ได้พุ่งตรงไปยังลานโล่งแจ้งเหมือนเมื่อก่อนหน้า แต่กระแทกลงกับหน้าผาในหุบเขาแทนถึงกระนั้นหากปล่อยให้เป็นแบบนี้เมื่อหวังเป่าเล่อตกลงไปกระทบหน้าผาแรงกระแทกก็ยังเหลืออยู่อีก มากแม้ความเร็วจะลดลงบ้างแล้วแต่หากพุ่งเข้าปะทะหินและต้นไม้อย่างไรร่างเขาคงแหลกเป็นเสี่ยงเสี่ยง ตายคาที่ทันทีที่ตกถึงพื้นหวังเป่าเล่อตระหนักดีว่าช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายมาเยือนแล้วก่อนที่จะพุ่งเข้าปะทะหน้าผา ชายหนุ่มระเบิดเสียงร้องออกมาพร้อมระเบิดเมล็ดแห่งการดูดกลืนที่อยู่ในตัวพร้อมกัน ด้วยคลื่นยักษ์ของพลังปราณและสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่แสนบ้าคลั่ง เมล็ดหลุมดำในร่างของหวังเป่าเล่อปล่อยแรงสูบมหาศาลออกไปยังหน้าผานั้น แรงสูบนั้นทรงพลังมากเมื่อแรงนั้นสวนทางกับความเร็วที่หวังเป่าเล่อพุ่งลงสู่พื้น จึงเกิดเป็นแรงกระชากมหาศาลที่ส่งให้ชายหนุ่มส่งเสียงร้องแหลมสูงออกมา ราวกับร่างของเขากำลังจะแหลกเป็นชิ้นๆแต่ความเจ็บปวดแสนขัดใจจากแรงกระชากนั้นก็ดูเหมือนจะคุ้มค่า เมื่อความเร็วของเขาลดลงเป็นลำดับเพราะแรงสูบกำลังมหาศาลภายในกายกระชากเขากลับขึ้นสู่ฟ้า ความเร็วของหวังเป่าเล่อก็ชะลอช้าลงโดยสมบูรณ์ ขณะที่อยู่ห่างจากพื้นอีกประมาณหนึ่งเมตรชายหนุ่มก็ตั้งท่าได้แม้จะไม่ได้ถึงพื้นอย่างนิ่มนวลนัก เครื่องแบบหัวหน้าศิษย์และกำไลคลังเวทก็ช่วยปกป้องร่างกายของเขาเอาไว้ได้เป็นอย่างดี หวังเป่าเล่อตกลงกระทบพื้นเสียงดังตึงแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงอะไรมีเพียงรอยแผลถลอกเล็กน้อย เขารีบเดินขึ้นเขาด้วยความเร็วคงที่ไปบนถนนสายเล็กที่ทอดยาวตามรอยผา หวังเป่าเล่อกระหืดกระหอบไปตลอดทางเขารู้ตัวดีว่าพยันตรายคืบเข้ามาใกล้ แต่นี่ก็เทียบอะไรไม่ได้กับประสบการณ์เสี่ยงตายที่เขาพบเจอมาก่อนหน้า เหล่าชายชุดดำบุกมาหาเขาอย่างอุกอาจราวกับจะไม่มีวันหยุดพักหากไม่เห็นร่างอันไร้ลมหายใจของเขา พวกนั้นเป็นใครกันนะเหตุใดจึงต้องการชีวิตข้ามันรู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่บนยานบินลำนั้น หวังเป่าเล่อกำหมัดแน่นถึงอย่างไรเขาก็ยังเป็นเพียงชายหนุ่มวัยรุ่น เขาพยายามปัดความกลัวและความหวาดหวั่นทิ้งออกไปก่อนขอความช่วยเหลือผ่านแหวนสื่อสารแต่ไม่มีสัญญาณ ความหวังสุดท้ายของเขาได้พังทลายลงเสียแล้วเมื่อรู้ดังนั้นแววตาของชายหนุ่มจะเริ่มฉายแววคลุ้มคลั่งออกมา เขาเข้าใจว่าเหล่านักฆ่าได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี มิเช่นนั้นคงไม่พอเหมาะสมพอเจาะเท่านี้ ข้อความเรียกตัวกลับฉุกเฉินนั่นต้องมีเอี่ยวด้วยแน่ๆความเด็ดเดี่ยวฉายชัดบนใบหน้าของหวังเป่าเล่อชายหนุ่มรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์ที่จะหาคำตอบนี้ในเวลานี้ แม้แต่จะหลบหนีไปให้พ้นจากเงื้อมมือแห่งความตายยังดูแทบเป็นไปไม่ได้ วันนี้มีแต่เขาเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตตนเองได้ ทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือตอบโต้กลับหวังเป่าเล่อขบกรามแน่น เขาพุ่งกระโจนไปตามเทือกเขาด้วยความเร็วลมกรดไม่นานนักก็มาถึงยอดหน้าผา ขณะวิ่งอยู่นั้นชายหนุ่มก็หยิบโอสถหลายเม็ดขึ้นมากินเมื่อรู้สึกว่าบาดแผลในร่างกายเริ่มสมาน ลมหายใจก็พลันหอบถี่ข้าต้องทำใจให้สงบจะกลัวแบบนี้ไม่ได้ข้าต้องสงบหวังเป่าเล่อค่อยๆปรับจังหวะการหายใจเพื่อบังคับร่างกายให้กลับสู่สภาวะปกติ แม้ใจจะยังสั่นอยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วเขาก็รู้สึกเย็นขึ้น โจรสลัดพวกนั้นต้องการปลิดชีวิตข้าเพียงเพื่อฆ่าข้าคนเดียวมันนำเรือเหาะมาตั้งหลายลำ แถมยังมีคนเกือบสามสิบที่โผล่มาให้เห็นใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเอากำลังคนมาเท่าไหร่ ที่แย่ที่สุดคือแต่ละคนบรรลุขั้นปราณบำรุงชีพจรอีกอย่างมากข้าก็จัดการได้แค่คนเดียวเท่านั้น หากโดนรุมเช่นนี้ข้าคงกลายเป็นศพแน่ แต่ข้าก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกเสียทีเดียว ข้ายังมีวัตถุเวทติดตัวมามาโข แม้ว่าจะรู้วิธีใช้แค่แบบพื้นๆ เพราะยังไม่บรรลุระดับลมหายใจเที่ยงแท้ แต่ถ้าข้าปรับแต่ง อักขระเสริมสักหน่อยก็คงพอสู้ได้อยู่ ต้องให้พวกมันกระจายตัวกันหาจะปล่อยให้มารุมล้อมไม่ได้อยู่ในที่โล่งไม่น่ารออดอป่า ข้าต้องเข้าไปในป่าคิดได้ดังนี้หวังเป่าเล่อก็เงยหน้าขึ้นโดยพลัน ชายหนุ่มมองไปรอบกาย ก่อนวิ่งตรงเข้าไปยังป่าฝนบ่อเมฆที่เห็นอยู่ลิบๆ เมื่อถึงเขตป่าชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงอากาศยานจากระยะไกล ทันทีที่ย่างเท้าแรกเข้าไป เขาก็หยุดแล้วหันหลังกลับเพื่อที่จะพบเรือบินห้าลำกำลังพุ่งตรงมาทางเขา อยากจบชีวิตข้างั้นหรือมาดูกันว่าจะมีน้ำยาหรือเปล่า หวังเป่าเล่อเหมือนสัตว์ร้ายจนมุมที่ขู่ฟ่อออกมาอย่างอำมหิต เขาหันหน้ากลับและวิ่งตรงลึกเข้าไปในดงต้นไม้มืดมิด ไม่นานนักหลังจากที่หวังเป่าเล่อเข้าป่าไป ยานโจรสลัดทั้งห้าลำก็มาถึงที่หมาย ยานทั้งห้าลำนั้นบินอยู่เหนือป่าฝนบ่อเมฆเพื่อตามล่าเหยื่อ ด้วยความที่ทัศนียภาพเป็นป่ารกชัด ต้นไม้พืชพันธุ์นานาต่างชูกิ่งก้านสาขาไปบนฟ้าบดบังสิ่งที่เกิดขึ้น เบื้องล่าง อากาศยานห้าลำนี้ก็พลันหมดความได้เปรียบไป ไม่นานนักแต่ละลำก็กระจายตัวออกไปตามจุดต่างๆ เหล่าชายฉกรรจ์กว่ายี่สิบคนลงมาจากเรือ และเริ่มต้อนหาหวังเป่าเล่อ จงหาไอ้หวังเป่าเล่อเมื่อเจอฆ่ามันทิ้งทันที